โอเคนะก็ขอสวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมกัน Channel นะ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruit กันอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวผลหนึ่งนะครับ ก็คือผล love นะหรือผลความรักของเรานั่นเองนะ ซึ่งผลนี้คนอื่นเขารีวิวกันไปตั้งนานแล้วผมเพิ่งจะมารีวิวนะครับนะ โอเคผลนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลาย skill นะครับ ซึ่งผลนี้เนี่ยโคตรดีเลยนะ ซึ่งมันจะดีตอน mastery 200เนี่ยตอนกด V อ่ะมันจะดีมากๆเลย ซึ่งผลนี้นะผมลองฟาร์มดูนะมันก็พอฟาร์มได้นะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าผลพระนะ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันนะครับ เอาง่ายๆคือผลเนี้ยมันไม่เหมาะการฟาร์มเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค เราจะรีวิวกันนะ เอาง่ายๆคือตอนเนี้ย ผมนะครับ ไม่ค่อยได้แบบฟาร์มเวลมาเท่าไหร่นะ ก็จะมารีวิวผลนะครับ ส่วนใหญ่นะ แต่อีกไม่นานนะครับ จะมีซีรีส์นี้นะ ซีรีส์ล่าเจ้าทะเล100ตัวนะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ น่าจะนานมากๆเลย โดยล่าคนเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้ล่ากับเพื่อนอะไรเลยนะ โอเค ถ้าล่าได้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ มา เดี๋ยวผมจะใส่หมวกโอ้เอาใส่หรอเวนโดฟามิงโกนะเพื่อความแรงของผลปีศาจนะ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ มา skill แรกนะครับ Heart Shot นะ นี่หัวใจโคตรสวยเลย ปล่อยครับ ตูม damage 3,700 นะครับ ถือว่ามันก็ดีนะ นี่เอาโอเคมา เพื่อนมาจากไหนมาเนี่ยเฮ้ยเพื่อนยังไม่ใช่เวลารีวิวของอยู่ มา skill 2นะครับ skill 2นะ กด X ใช้ mastery 50นี่มีแสงด้วย เป็นการปล่อยสักอย่างลงมาจากบนฟ้านะ <laughs> เป็นหัวใจสักอย่าง ซึ่ง damage ก็ถือว่าแรงกว่าคราวที่แล้วนะครับ ประมาณ 4,900 นะเมื่อกี้ ตูม มันก็ใช้บวกกันได้เองนะ เนี่ยโคตรเท่ damage 5,000 เลยเมื่อกี้ แรงจัด เฮ้ย เพื่ออะไรเนี่ย มาเอาใหม่เอาใหม่ใหม่นะครับ skill X นะปุ๊บ นี่นะ มันเหมือนเป็นการ stun ด้วยนะ เนี่ย เป็นการ stun มันเป็นแบบ เกมมันกระตุก ตูม อุ้ย อะไรเนี่ย เจอผลทรายครับ เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้อะ มีผลสปริงอีกนะ โหเอาไปแลกลงดันได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ เอาไปแลกลงดันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน เผื่อยังไม่มีคนหยิบไป เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> นึกว่าอะไร เดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดการรีวิวแป๊บนึงนะ เพราะว่าแบบ ไอ้พวกนั้นมันกำลัง PVP กันอยู่นะ ถึงผมปิดไว้ก็ไม่น่ารำคาญนะ เดี๋ยวจะไม่เห็น skill มันนะครับ โอเคคุณไหนวะ เหมือนใครตามมาเลยเมื่อกี้ หา monster ก่อน อ่ะ บ้านหลังนี้ก็ได้ อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอเคมาได้แล้วนะ skill ต่อไปนะครับ กด C นะใช้ mastery 150นี่กดค้างได้ skill นี้นะครับ damage 4,700 ถือว่าผมชอบมา skill นี้รู้ทำไม มันสุดเท่ดีนะครับผลนี้ ตูม แต่ปัญหาคือ skill นี้ไม่ค่อยจะวงกว้างมากเท่าไหร่ไม่ใช่ดูนะ เนี่ยไม่ถึงอ่ะ คือ skill นี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยจะกว้างอ่ะ นะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวใกล้กว่านี้แล้วกันดูนะเดี๋ยวใกล้กว่าเดิมแล้ว ลองดูใกล้ขึ้น เนี่ยไม่โดนนะครับ กาก ใกล้กว่านี้ได้ไหมเนี่ยใกล้กว่านี้ ไม่โดนอีกเหรอโอ้เฮ้ย โอ้ โอ้มันดึงได้ <laughs> อะไรของพวกแกนะฮะตาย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  ตายตาย เออ มา ใกล้กว่านี้เนี่ยก็จะโดนเนาะ โอเค skill นี้ก็ถือว่าเทพดีนะสวยนะครับเอาง่ายๆคือมันสวยมากเลยอะแต่ผมไม่ชอบอย่างมันแบบ ตีไกลไม่ได้ skill ต่อไปก่อนจะไป skill สุดท้ายนะกด F นะเป็นการบินนะครับเนี่ยสวยดีเป็นนกฟลามิงโก้นะอย่างสวยอะอย่างเท่นะ แล้วก็ไม่ได้บินในนี่มากนะไม่ได้บินช้ามากเท่าไหร่ พอบินได้ เนี่ย นี่เอากดผิด skill ต่อไปนะครับ กดนี่นะครับ skill ชื่อว่า Best Friend ปึ๊บ นี่การ spawn เพื่อนออกมานะครับแล้วมันเหมือนจะใช้ดาบอะไรบางอย่างเป็นดาบของบอส Beautiful จำไม่ได้มันชื่ออะไรนะครับ มา ให้มันมาตีมันตีได้นะเนี่ย แต่ว่ามันจะตายง่ายไปหน่อยนะไอ้พวกนี้มันจะตายง่ายมาก แล้วก็เราก็สามารถช่วยมันตีได้ด้วยนะครับ ผมชอบ skill นี้ที่สุดละนะ นี่เอาติดต้นไม้อ้อย นี่นะครับแต่ว่ามันจะอัพดาบให้เรานะมันไม่อัพผลให้เราอะปัญหา เหมือนมันจะใช้ดาบที่ผมยังไม่มีด้วยนะทุกคนเนี่ยทำไมไม่ใช้ดาบที่ผมมีว่าแบบใช้โยรุอะไรอย่างเงี้ยตี มาผมจะลองอัพ mastery ดาบนี้บ้างนะครับ ปึ๊บปั๊บ เพื่อนใจเย็นใจเย็น เนี่ยผมจะต้องใช้ผลปิดฉากนะครับ แล้วก็ให้มันมาเราสามารถช่วยตีได้ ตูม นี้แหละนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละนะ โอเคก็ถือว่าดีอยู่นะ ไป ตามนั้นแหละมาครับทุกคนผมจะได้เวลามาฆ่าบอสนะครับผมได้เวลามาหาเงินไปสุ่มผลนะก่อนจะปิดคลิปมาเลยพวกแกสู้ แป๊บนึง นอกเรื่องแป๊บ เหมือนผมเห็นเขากำลัง PVP กันอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็นไอคนนี้ไม่ใช่ผลพามันจะไม่ได้เปรียบเนี่ย ไม่ใช่ไอคนนี้มันได้ผลพามันจะได้เปรียบกว่านะโอ้โห มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย มันไม่ให้ผมตีบ้างเลย เฮ้ย มันแช่แข็งผม ตายแม่ง แต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ drop อะไรเลยนะครับทุกคน ว้าว นะ ว้าว ไม่ได้ drop อะไรเลยนะ ไปกลับ เปิดฉาก เริ่มได้ ปึ๊บ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ ใครไม่ใช่ผลพิษวะเนี่ย อ๋อ คนไม่ใช่ผลพิษเลย ปึ๊บ เสกใหม่ ฆ่ามัน ไหนวะ อ๋อ เพื่อนทางนี้ ทางนี้ โอเค ปึ๊บ ตาย โอ้ย เอาเวลด้วยเหรอ โอ้โห โอเค ผมมีเงินมาสุ่มผลละ ก่อนจะปิดคลิป โอเคนะครับ ได้เวลามาสุ่มละ มา ผลดีๆนะครับครั้งนี้ น่า ว้าว กว่าจะมีผลแบบนี้มานะครับ เก็บยังวะ มียังวะเนี่ย อ๋อ เยี่ยมไปเลยนะครับ ผมมีแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย เยี่ยม เยี่ยมเลยนะ โอเค เอาไงดี โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเค ไปละ บาย